สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะธรรมชาตินะครับ วันนี้ตัวของผมจะมาเล่าเรื่องของ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่ท่านได้เผชิญกับผีตีนเดียว ในดงลึกกลางหุบเขาครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ ถ้าจะกล่าวถึงท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ เราจะนับว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าผู้หนึ่งซึ่งพุทธบริษัททั้งหลาย สาธุชนทั่วทั้งประเทศ เคารพศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง กล่าวได้ว่าท่านคือแม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพธรรมครับ เป็นผู้นำพุทธบุตรทั้งหลาย ต่อสู้กับกิเลสมารอย่างยอมตายถวายชีวิต ด้วยการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง ตามคำสอนขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองครับ พระภิกษุศิษย์สายของท่านพระอาจารย์มั่นทุกรูปนั้น เป็นพระที่ภาคเพียรปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างยิ่ง เพื่อมุ่งมั่นหลุดพ้นจากห่วงวัฏฏะแห่งทุกข์ทั้งหลาย พร้อมกันนั้นก็ได้แสดงธรรมแก่ประชาชนชาวบ้านทั่วไป อย่างกว้างขวางให้ได้รับประโยชน์แก่ชีวิต ให้รู้จักดำรงตน ให้อยู่ในความสุขอันสงบร่มเย็นเป็นต้นครับ ในระหว่างที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตกำลังมุ่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างหนัก ท่านจะ จารีตธุดงค์เป็นวัตรปฏิบัติตลอดเวลา ที่มิใช่การเข้าพรรษา และในห้วงเวลาดังกล่าว ครั้งหนึ่งท่านเคยเผชิญกับดวงวิญญาณร้าย ที่ทำให้หมู่บ้านแห่งหนึ่งได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสมานาน และท่านก็สามารถกำราบวิญญาณอสุรกายให้หยุดการอาละวาดลงได้อย่างราบคาบ ซึ่งจะนำเหตุการณ์สำคัญดังกล่าวนี้ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จำพรรษาที่บ้านค้อ อำเภอผือ จังหวัดอุดรธานี กิตติคุณของท่านพระอาจารย์มั่นในการบำเพ็ญสมณธรรม นั้นเลื่องลือไปทั่วทุกทิศ เหตุนี้จึงมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ใฝ่ธรรมพากันเดินทางมาศึกษาปฏิบัติกับท่านเป็นจำนวนมาก และท่านพระอาจารย์มั่นก็ได้แนะนำแนวทางปฏิบัติและข้อวัดอันเหมาะสมแก่สมณะทุกรูป ที่ตั้งใจจริงในการปฏิบัติ อย่างได้ผลครับ ผู้ใดติดขัดในธรรมปัญหาใดอย่างไร ท่านพระอาจารย์มั่นจะอธิบายชี้แจงจนหมดสิ้นข้อสงสัยนั้นทุกประการ เมื่อเวลาออกพรรษาแล้วท่านพระอาจารย์มั่นก็จะนำพระเณรออกธุดงค์แสวงหาสถานที่อันวิเวกเพื่อปฏิบัติภาวนา หมู่คณะที่ท่านพระอาจารย์ใหญ่เป็นผู้นำไปนั้น เป็นหมู่เล็กๆและผู้มีสิทธิ์ติดตามท่านไป ย่อมได้รับการคัดเลือกและได้รับการอนุญาตจากท่านโดยตรงครับ โดยนะครับออกพรรษาปีนั้นท่านพระอาจารย์มั่นได้นำคณะธุดงค์ไปทางบ้านหมีบ้านนายูงและบ้านผาแดง กระทั่งไปถึงดงลึกนะครับ กลางหุบเขาแห่งหนึ่ง อันเป็นสถานที่อันสงบวิเวก เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งท่านจึงสั่งให้ลูกศิษย์ แยกย้ายกันไปปักกลดห่างไกลกันพอสมควร เพื่อจะบำเพ็ญภาวนานั่นเองครับ กล่าวถึงสถานที่แห่งนี้ก่อนนะครับ สถานที่แห่งนี้เป็นดงลึกมากห่างไกลจากการคมนาคมและความเจริญทางโลกแต่ก็ยังมีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านหนึ่งพอที่จะเดินไปบิณฑบาตได้ ก่อนที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตและหมู่คณะของท่านจะเดินธุดงค์มาถึงป่าแห่งนี้ หมู่บ้านกลางดงดังกล่าวกลับถูกดวงวิญญาณ หรือผีร้ายเข้ามารังควานชาวบ้านจนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสบ่อยครั้งครับ วิญญาณร้ายตนนี้ชาวบ้านมักเรียกมันว่า เจ้าผีตีนเดียว มันอาศัยสถิตอยู่ในภูเขาลูกหนึ่งซึ่งมีลักษณะเหมือนตึกหลายชั้น เป็นภูเขาที่มีลักษณะประหลาดกว่าภูเขาทั้งหมดในเทือกเขาแห่งนั้น เมื่อใดที่เจ้าผีตีนเดียว เข้ามาอาละวาดในหมู่บ้าน ก็จะมีคนเจ็บป่วยและบางคนก็จะถูกมันทำร้ายจนถึงตายเลยครับ เจ้าผีตีนเดียวนี้เป็นวิญญาณร้ายที่ไม่แสดงตนให้ปรากฏในรูปร่าง เพียงแต่แสดงเสียงและร่องรอยไม่ผิดกับคนธรรมดา เช่นเมื่อมันเหยียบย่างเข้ามาในหมู่บ้านก็จะได้ยินเสียงมันเดินดังตุบตุบตุบอย่างชัดเจนครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังปรากฏรอยเท้า ประทับลงบนพื้นที่เป็นฝุ่นให้เห็นครับ รอยเท้านั้นใหญ่และยาวกว่ารอยเท้าของคนทั่วไปมาก และมีรอยเท้าเพียงข้างเดียว ชาวบ้านจึงเรียกมันว่าเจ้าผีตีนเดียวครับ สำหรับเจ้าผีตีนเดียวนี้ มิได้ทราบประวัติความเป็นมาบันทึกเอาไว้แต่อย่างใดครับ จึงไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดดวงวิญญาณ ถึงได้มาสิงสถิตอยู่กลางป่าดงลึกลับเช่นนี้ครับ ส่วนอิทธิฤทธิ์ของเจ้าผีตีนเดียวนี้ น่าสะพรึงกลัวไม่น้อยเลยครับ เพราะมันไม่ได้หลอกหลอนแต่เพียงรูปเงา แต่หากเล่นงานเอาจริงๆครับ เช่นเอาไฟไปเผาบ้านของชาวบ้าน ขว้างท่อนไม้ใส่ฝูงวัวควาย จนแตกตื่นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันก็มีครับ อีกทั้งขว้างท่อนไม้ใส่คนและบ้านเรือนของคนทั่วไปก็มีครับ ส่วนกองไม้ที่ผีตีนเดียวขว้างมานั้นชาวบ้านก็ได้ขนมาวางไว้เห็นได้เป็นกองๆเลยครับ ทั้งหมู่บ้านไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะได้ตั้งถิ่นฐานปลูกบ้านเรือนอย่างมั่นคงถาวรมานานแล้วครับ อีกทั้งยังมีพืชสวนไร่นาที่พร้อมจะทำกิน หากอพยพหลบหนีไปหาที่อยู่ใหม่ ก็ย่อมได้รับความเดือดร้อนลำบากหนักเข้าไปอีกครับ จึงจำเป็นต้องทนอยู่ ทนให้ผีร้ายมารังควานแทบหาความสุขไม่ได้เลยครับ เมื่อชาวบ้านนะครับ หาทางออกไม่ได้ จึงใช้วิธีหาเครื่องเซ่นสังเวยนำมาให้ผีร้ายกิน เครื่องเซ่นก็จะมีไก่ต้ม เหล้าบุหรี่ เป็นต้นนะครับ และผีร้ายคงมากินเครื่องเซ่นแน่นอนครับ เพราะมีหลักฐานปรากฏคือก้นบุหรี่ที่ถูกสูบแล้วกองให้เห็นอยู่ แม้กระนั้นผีตีนเดียวก็ยังไม่เลิกรังควานชาวบ้านครับ ยิ่งไปนอนเฝ้าไร่เฝ้านา หรือเข้าป่าไปหาของป่าและต้องนอนค้างในป่า ก็ยิ่งได้รับความหวาดกลัวจากผีร้ายเป็นทวีคูณครับ เมื่อชาวบ้านจนตรอก เขาก็รวมใจกันฮึดสู้ ตอนที่ผีร้ายเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านจะได้ยินเสียงฝีเท้าดังตุบตุบ เมื่อพวกชาวบ้านฉวยมีดไม้ได้ ก็ตรงกันเข้าไปในเสียงที่ได้ยินนะครับ เจ้าผีตีนเดียวเห็นชาวบ้านเอาจริง ก็เป็นฝ่ายวิ่งหนีออกจากหมู่บ้าน ได้ยินเสียงวิ่งดังตุบตุบตุบแล้วเงียบหายไปครับ ทำให้ชาวบ้านมีกำลังใจมากขึ้นกว่าเดิม แต่ชาวบ้านก็โล่งอกสบายใจได้ไม่กี่วันครับ ผีร้ายก็มาอาละวาดอีก บางคืนชาวบ้านไม่เป็นอันได้หลับได้นอน เพราะผีตีนเดียวจะขว้างปาแสดงอาการประทุษร้ายอย่างน่ากลัว ทำให้ทั้งหมู่บ้านหวาดผวา ปราศจากความสุข เหมือนเช่นเดิมอีกต่อไปครับ เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พาหมู่คณะของท่านไปปักกลดบำเพ็ญธรรมณป่าลึกไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นัก ชาวบ้านรู้ว่ามีพระธุดงค์มา จึงพากันเข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่น และได้เล่าเรื่องของเจ้าผีตีนเดียว ที่อาละวาดในหมู่บ้าน จนได้รับความเดือดร้อนทุกครัวเรือน พร้อมกับขอให้ท่านพระอาจารย์มั่นเมตตาช่วยด้วยนะครับ ท่านพระอาจารย์มั่นทราบเรื่องทั้งหมด แล้วพิจารณา ได้แนะนำสั่งสอนชาวบ้าน ผู้อยู่ไกลความเจริญให้รู้จักการรักษาธรรมเบื้องต้นนะครับ นั่นคือให้ทุกคนมาปฏิบัติตนให้เข้าถึงไตรสรณคม เป็นอุบาสกอุบาสิกาให้รักษาศีลห้า ซึ่งมีข้อควรเว้นห้าประการ ดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อที่สอง เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่ไม่ใช่ของตน ข้อที่สาม เว้นจากการพูดโกหกหลอกลวงครับ ข้อที่สี่ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อที่ห้า เว้นจากการดื่มเครื่องดองของมึนเมา อันเป็นเหตุแห่งความประมาทนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ ท่านพระอาจารย์มั่นยังได้สอนให้ชาวบ้านทุกคน รู้ว่ากรรมบถสิบมีอะไรบ้าง และให้ตั้งมั่นรักษากุศลกรรมสิบเอาไว้นะครับ ตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ อันได้แก่ กายกรรมสามอย่าง คือ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สอง เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่ไม่ใช่ของของตน สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกามครับ ส่วนวจีกรรมสี่ คือ หนึ่ง เว้นจากการพูดเท็จ สอง เว้นจากการพูดส่อเสียด สาม เว้นจากคำพูดหยาบ สี่ เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อครับ ส่วนมโนกรรมสาม คือ หนึ่ง ไม่โลภอยากได้ของของคนอื่น สอง ไม่พยาบาทปองร้ายคนอื่น สาม เห็นชอบตามครองของธรรมครับ เปรียบดังว่า ข้อปฏิบัตินี้จะเป็นเกราะป้องกันให้ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ครับ ทำให้เจ้าผีร้ายไม่สามารถมารบกวนได้นั่นเองครับ ส่วนท่านพระอาจารย์มั่นนะครับ ได้สั่งสอนข้อควรเว้นและข้อควรปฏิบัติ แล้วก็ถามชาวบ้านว่าจะประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมเบื้องต้นเหล่านี้ได้หรือไม่ ชาวบ้านก็ขานรับคำยินดีและจะกระทำตามคำสอนอันประเสริฐขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ทุกคนครับ ท่านพระอาจารย์มั่นยังได้สอนให้ไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญกรรมฐานเจริญภาวนา เจริญเมตตาภาวนาเป็นประจำทุกวันด้วยครับ ในขณะเดียวกันท่านพระอาจารย์มั่นก็ได้เจริญเมตตาญาณ พร้อมทั้งแนะนำให้ภิกษุผู้ติดตามท่านมาด้วย เจริญเมตตาญาณเช่นกันครับ และได้แผ่ไปยังวิญญาณของเจ้าผีตีนเดียว ซึ่งเปี่ยมล้นไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ นับตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็ไม่ปรากฏผีร้ายคือเจ้าผีตีนเดียว มารังควานอาละวาด อีกเลยครับ ชาวบ้านในดงลึกแห่งนี้จึงดำรงชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ตราบท่านพระอาจารย์มั่นได้พาคณะธุดงค์ของท่านต่อไปตามวาระครับ หลังจากที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้จากหมู่บ้านไปแล้ว ชาวบ้านก็ยังคงยึดมั่นในคำสั่งสอนของท่านอยู่ คือปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ประพฤติดี ประพฤติชอบ รักษาศีลมิให้ด่างพร้อยครับ ตราบเวลาล่วงผ่านไปนับสิบปี ผู้เฒ่าผู้แก่อันเป็นที่เคารพเชื่อฟัง ก็สิ้นอายุขัยตายไปเรื่อยๆ คนรุ่นหลัง เริ่มละเมิดศีลและละเลยข้อวัตรปฏิบัติ ไหว้พระสวดมนต์ เจริญเมตตาภาวนา ประกอบกับไม่ปรากฏผีตีนเดียวอีกเลย ทำให้คนหนุ่มสาว ซึ่งเติบโตภายหลังเชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้าง ว่าผีตีนเดียวมีจริงๆครับ คิดว่าเป็นแค่เรื่องเหลวไหล ไร้สาระ ไม่มีความจริง คราวนี้นะครับ เจ้าผีร้ายซึ่งเงียบหายไปนาน ก็ได้ย้อนกลับมาอาละวาดใหม่อีกครั้งครับ ซึ่งครั้งนี้ดูเหมือนจะสร้างความหวาดกลัว มากกว่าเดิมครับ แม้จะหาเครื่องเซ่นสังเวยนำมาบำรุง ปนเปื้อ ให้เช่นที่บรรพบุรุษเคยกระทำมา ก็ได้ผลเพียงแค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นครับ มิช้ามินานเจ้าผีตีนเดียวก็เปิดฉากอาละวาดรังควานใหม่ครับ จนในที่สุดชาวบ้านก็ทนอยู่ไม่ไหว ต้องอพยพหลบหนีกันไปทั้งหมู่บ้าน แยกย้ายกระจัดกระจายไปหาแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งทำมาหากินใหม่ต่อไปครับ ทิ้งหมู่บ้านและไร่นาให้วัชพืชและต้นไม้ต้นหญ้าเจริญขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดพื้นที่ที่เคยเป็นชุมชนหมู่บ้าน ก็กลับคืน เข้าสู่สภาพป่าเช่นเดิมครับ ถึงท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ นี่คือเรื่องดวงวิญญาณมีจริง ซึ่งท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ช่วยปลดเปลื้องทุกข์ให้แก่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาแล้ว และมีเรื่องที่แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า อำนาจแห่งบารมีธรรมนั้นสามารถปกป้องคุ้มครอง ผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมให้ปลอดภัยจากวิญญาณร้ายได้จริงๆครับ น่าเสียดายที่ชาวบ้านในดงลึกรุ่นหลังๆละเลยต่อการประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในกรอบของศีลธรรม ปล่อยวาจา ปล่อยกาย ปล่อยใจ ให้ตกต่ำมัวเมาไปกับกิเลสชั่วทั้งหลาย บารมีคุณจากพระศรีรัตนตรัยอันศักดิ์สิทธิ์จึงไม่สามารถช่วยคุ้มครองให้ได้ จึงเป็นโอกาสให้เจ้าผีตีนเดียว ย้อนกลับมาอาละวาดเบียดเบียนได้อีกครั้งครับ กระทั่งต้องพากันหนีจากผีร้ายดังที่กล่าวมาแล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ที่ได้เผชิญกับเจ้าผีตีนเดียวในดงลึกกลางหุบเขาครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางด้านผู้จัดทำคลิปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ